จัดอันดับค่าหัวของ 4 จักรพรรดิยุคปัจจุบัน อันดับที่ 4 1 ใน 4 จักรพรรดิมังกี้ดีลูฟี่ กัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง และเป็นหัวหน้ากองเรือพันธมิตรหมวกฟางที่มีลูกน้องอยู่ภายใต้สังกัดจำนวนมากกว่า 5,000 คน โดยค่าหัวปัจจุบันก็จะถูกระบุอยู่ที่ 3,000 ล้านเบลีอันดับที่ 3 1 ใน 4 จักรพรรดิตัวตลกพันเรียวบากี้ และในปัจจุบันบากี้ก็เป็นผู้นำของคอสกิลองค์กรที่ทำการตั้งค่าหัวให้กับเหล่าทหารเรือ และเป็นภัยคุกคามที่สูงที่สุดของกองทัพเรือในช่วงเวลาปัจจุบัน โดยค่าหัวก็จะถูกระบุอยู่ที่ 3,189 ล้านเบลี อันดับที่ 2 1 ใน 4 จักรพรรดิหนวดดำมาแชล ดี ทีชกัปตันเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำโดยตัวของทีนั้นเป็นอดีตรองหัวหน้าหน่วยที่ 2 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และหลังจากที่หนวดขาวเสียชีวิตในช่วงสงครามมารีนฟอร์ดตัวของทีก็ได้ขึ้นมาแทนที่ของหนวดขาวในฐานะ4จักรพรรดิโดยในปัจจุบันก็จะถูกระบุค่าหัวอยู่ที่ 3,996 ล้านเบลีและอันดับที่ 1 ก็คือ 1 ใน 4 จักรพรรดิผมแดงแชงคูสกัปตันของกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่ถูกกล่าวว่าเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีความสมดุลมากที่สุดในบรรดา4จักรพรรดิโดยในปัจจุบันก็จะถูกระบุค่าหัวอยู่ที่ 4,048 ล้านกับอีก 9 แสนเบลี